หวัดดีจ้าพี่น้องเบิ่ง ลูกชายพ้อเห็ดเบิ่ง เพิ่นมักข้าวเหนียว มันอ้วนข้าวเหนียวเลยพี่น้อง <laughs> อ้วนข้าวเหนียวเลยเพิ่น ไส อยู่ไส อุ้ย นี่เด้ดอกหนึ่ง อู้ ลูกชาย ลูกชายพ้อ ป่ามากับพ้อโลดพี่น้อง นี่ดอกนี่เอาได้อยู่ ขาเพิ่น เอาได้อยู่ เอาได้อยู่ Couper Stan.
Avec quoi?
<laughs> สวัสดีจ้าพี่น้องพะนะ เบิ่ง อุ้ย พี่น้องเบิ่ง งามเนาะ งามงาม อุ้ย ลงรถมาก็เห็นโลดพี่น้อง อุ้ย ถ้าอันเห็ด โอ้ย หลงตัดหลาย ย่างต่อพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง อันนี้ฝั่งทางบ้านยาย พี่น้องเอ้ย กระเป๋าก็เสีย บัดนี้ก็ลืมรองเท้าเบิ่ง ยายขอโทษเด้อเบิ่ง เบิ่ง ลืมใส่เกิบอีวุด <laughs> ลืมใส่รองเท้า มื้อเช้าไปก็ถุงก็เสียพี่น้องเอ้ย เบิ่งลูกชาย ลูกชาย ลูกชายพ้อเห็ดพี่น้อง อู้ อู้ <laughs> ฮะ ลูกชายพ้อเห็ด โอ้ คือเห็ดตุปูคือเจ้าของแต่พี่น้อง คนพ้อก็อ้วน โอ้ หาเห็ดช่วยแม่ติ โอ้ เตะหัวเนาะพี่น้องเอ้ย ลืมฮอดใส่ถุงเท้า โอ้ พี่น้องเบิ่ง พ้ออีกแล้ว บ่มีหนอน ฝั่งดิสโกเทก็มีหนอน ป๊าด เห็ดตะไคร้บัดนี้ได้ซุปแท้แน่นอน ปื๊ด เบิ่งดอกนี่ เอ้ย พี่น้อง ถืกใจยายแท้บัดนี้ Regarde, regarde. อุ้ย บ่มีหนอนพี่น้อง หลงตัดออกหลาย ย่างต่อจ้า เบิ่ง เบิ่ง <laughs> ป๊าด เบิ่งลูกชายยาย 16 ปีเลยนี่พี่น้อง
Ici, il y a champignon.
พ่อ เบิ่ง เบิ่ง เข้ามาแล้วพ่อ ยังบ่ค่อยงามก็เอาเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาเอาไปตาก โอ้ พี่น้อง ขาวจั๊วะเลย ย่างต่อย่าง โอ้ พี่น้อง นั่นน่ะ ใส่อีก เอา <laughs> โอ้ย เด็กน้อยอย่าไปถือสมถือสาเด้อพี่น้องเบิ่ง เพิ่นขี้เล่นขี้หยอกลางเทื่อก็รำคาญเด้อพี่น้อง เบิ่ง เอาเบิดนั่นล่ะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ ดอกเพิ่นสิขึ้นสูงแล้ว แต่ว่าบ่มีหนอนพี่น้อง อยู่ป่านี่ เบิ่ง เบิ่ง เพิ่นพ้อเห็ดพี่น้อง เคลียร์ไปถ่าให้แม่ว่าซั่น อุ้ย อุ้ย งามพี่น้อง บ่มีหนอน นี่อีกดอกหนึ่ง เอาได้บ่ เอาได้ เอาได้ เพิ่นเคลียร์เห็ดไว้ถ่าให้แม่ บ่มีหนอนพี่น้อง บาด เคลียร์เห็ดไว้ถ่าให้แม่เบิ่ง ป่านี่บ่มีหนอนพี่น้องเบิ่ง เนี่ย เห็ดดำงามงาม ว่าเพิ่นเคลียร์เห็ด เห็นเห็ด เห็ด เห็ด โอ้ เคลียร์เห็ดไว้ถ่าให้แม่ โอ้ย พี่น้อง บ่มีหนอนแหม Là-bas, il est là, là. ป๊าด ดอกใหญ่แท้สตาน <laughs> Big เหรอ นี่ดอกหนึ่ง ดอกงามพี่น้อง ฮะ
Magnifique.
มานี่สวยดีเพิ่นนะ เอ้า ป๊าด พี่น้องเบิ่ง อุ้ย นี่อีก โอ้ บักหลาหาเคลียร์เห็ดไปถ่าให้แม่ อันนี้ก็หนอนมีอยู่ เอาตัว พ้อหลายดอกติ โอ้ย เคลียร์เห็ดออกไว้ เคลียร์ใบตองไว้ถ่าให้แม่ พวกเบิ่งเพิ่นพ้อ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ โอ้ย ช่วงนี้เห็ดดำเด้อพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง อุ้ย อันนี้เอาบ่ได้ เอา อุ้ย สินสีเหลืองแล้วตัว ฮะ เอาได้บ่ เฮ้ย ตัดแล้ว เอาแตะขาบ่ โอ้ย เอาเพิ่นไว้นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ <laughs> อีพ่อแม่กัน เป็นคนขี้ย้านแมงพี่น้องเอ้ย เอาไม้หนีบ เอาไม้หนีบ <laughs> เห็ดมาให้ยาย มาให้แม่ อีพ่อแม่กันเบิ่ง โอ้ยเนาะ เพิ่นย้าน โอ้ย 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 เว้าซื่อตัวยายลืม หิ เป็นไปทั่วทีป โอ้ย อันนี้บ่เอา เอาได้ก็เอา เอาได้หลายอยู่นี่ โอ้ พี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันเห็นอยู่อีกดอก อายุ 16 ผู้ใหญ่เนาะพุ่น พี่น้อง ฮะ ไอ้โทบี้ ว่า เอาอันเศษ พี่น้องเอ้ย มีแต่แนวจบๆเลยยาย เอาเศษเห็ดมาถิ่ม ถิ่มฮอดกวดอันฉีดยากันยุง ว่าเพิ่นพ้อเห็ด ปาดสาม เอาข้อละ พ้ออีกสองสามดอก ปื๊ด พี่น้อง เออ ป่านี่บ่มีหนอนเนาะ ป่าดิสโกเทคหนอนหลาย ปาด <laughs> หาเห็ดเก่งเนาะเพิ่น คือดีแท้ <laughs> ฮะ บ้า เบิ่งนี่ดอกหนึ่ง เพิ่นสิสำอางเนี่ย เพิ่นย้านแมง คือว่าล่ะเด็กน้อยเนาะ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ มีสองดอก <laughs> ยายก็ตกใส่เผือกพ่อยาย โอ้ พี่น้อง บ่ทันได้ไปใส่อยู่หม่องเก่าแหม เพราะว่ามันเป็นดงของเพิ่นนะ ยังอยู่ป่าเก่า ป่าโล่งๆ จั่งซี้ล่ะ ก็ดีกันให้ลูกชายมาย่างเป็นหมู่นำ ไปหม่องใดก็พ้อเบิ่งพุ้น เห็นบ่ ป่าโล่งๆ เด้ ป่าเพิ่นสิโล่งๆ จั่งซี้ ดงเห็ดอยู่นี่ เพิ่นก็เคลียร์ไว้ให้ อยู่ไสอีก เห็นพวก ปาด เบิ่งพี่น้อง เพิ่นเคลียร์ <laughs> เพิ่นเคลียร์เห็ดให้ถ่ายยาย พุ้นน่ะ โอ้ หาเห็ดดีแต่ฝรั่งน้อย โอ้ย ดีเนาะพี่น้อง เบิ่งบ่มีหนอน นี่ โอ้ ยาย พี่น้อง เห็ดอันอยู่บ้านยายหอมแต่เห็ด หอมเห็ด มันโล่ง <laughs> ป่าโล่งพี่น้อง ได้ย่าง เป็นเปียๆเนาะ เรียกเอา ปาดโธ่ โอ้ย เพิ่นพ้อเห็ดอยู่พุ้น เออ มัน เพิ่นพ้อเห็ดพี่น้อง เพิ่นพ้อเห็ดเพิ่นน่ะ เพิ่นเคลียร์เห็ดไว้ถ่าเบิ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ นอนแต่แงงไว้ถ่าอยู่ เอ้ย ดอกเห็ดคือเจ้าของเนาะ ตาฮักแท้ <laughs> เบิ่ง โอ้ บักหล่าหาเห็ดเก่ง อีกดอกหนึ่ง เพิ่นเคลียร์ไว้ถ่า ปาด ไม้ทับอยู่ก็เห็นน่ะ ปาดเป็นตางึดแท้บัดนี้ คือตาดีแท้พี่น้อง งัดไม้ออก เห็ดอยู่ใต้ไม้ อากาศดีพี่น้อง เริ่มฮ้อนแล้ว เว้นฮ้อนไว้แล้วเด้บัดนี้ เห็ดแต่ละฤดู เห็ดอันนี้เพิ่นสิออกก่อนเนาะ เห็ดออกเป็นรุ่นๆ โอ้ ผลดีพี่น้อง ปีนี้เห็ดหลาย เบิ่งแหน่ เข้ามาคราวเดียวได้หลายล่ะ เพิ่นพ้อเห็ดพี่น้อง โอ้ย เพิ่นพ้อเห็ด <laughs> ลูกชายพ้อเห็ด ดอกงามเนาะพี่น้องเบิ่ง นั่นน่ะ ลูกชายว่านี่ดอกหนึ่งมันอันนี้ว่าซั่น เอาแต่ดอกตัวลูก มันตากได้อยู่ ตัวถาดกินไหม บ่มีหนอนแต่ถาด โอ้ย เพิ่นก็สิว่ามันแก่แล้วเนาะลูกเอ้ย เอาได้อยู่ ฮะ ฮะ สามดอก โอ้ย <laughs> เอาได้พี่น้อง เอาได้ นี่ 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 สามดอก เอาได้ เอาได้ โอ้ย ตกซะเนาะ คันคูสูงจนเทินอยู่ ฮะ สามดอก เอ้า ดอกน้อยๆก็เห็นอีพ่อแม่กัน ใช่ ปาด พัว พัว เป็นตาดีแล้วเด้เดี๋ยวนี้
ละ ละ
พวกวิธีเพิ่นหาไว้ โอ้ยเนาะ หาเห็ดเก่งกว่าแม่เพิ่นตั๊วเนาะ ลาลาลาอยู่ ปาดพี่น้อง มาหันยายก็มานี่แม่ พุ้นน่ะ พุ้น พุ้น พุ้นเบิ่ง พุ้นน่ะ พี่น้อง แม่นดอกน้อยๆก็เห็นเบิ่ง แม่นยายบ่เห็นเลยนี่ เห็นบ่ เต็มแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้อง หาเห็ดดีเนาะ ว่าแม่นหยังปุ้งปุ้งว่าซะ ดีเนาะ หาเห็ดไว้ถ่ายแม่ ย่างนำก้นกัน ปาดพี่น้อง ว่าแล้ว คือบ่เห็นมีผู้ใดมาเบิ่ง โอ้ พี่น้อง ปาดโธ่ เฮ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ นะสตาร์ นี่ นี่ Regarde. Hé là-bas aussi. Là, ici. น้องตาลาย เบิ่งพี่น้อง พี่ดำเบิดที่ตัว ยายเคยมาเอานะ เอาหูหมองเฮาก็มาเอาพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง อันนี้มีหนอน โอ้ย ออกอีกเด้อ นี่ล่ะ เห็นบ่พี่น้อง การที่เฮาตัดไว้ บ่ต้องไปว่าบ่ตัด ตัดเพิ่นไว้ ยายมาเก็บซุปีเด้ หม่องเก่านี่ล่ะ โอ้ย ยุงมากัดแก้มคน <laughs> เขี่ยเห็ดไว้ตายแม่ ปูดพี่น้อง เบิ่งฮากไม้ได้นี่ ฮาก ฮาก ปื๊ดพี่น้องเบิ่ง นี่ เบิ่ง ยายเคยมาเอาเพิ่นซุปีเบิ่ง นี่ โอ้ย เพิ่นคาไม้ เพิ่นน่ะแฝด เห็นบ่ โอ้ย ว้า นี่อีกดอกหนึ่ง อยู่หม่องเก่า อยู่นำลูกชายเคลียร์อยู่พี่น้อง ป๊าด พุ้นแหม ลูกชายเคลียร์ไว้ พวกเพิ่นซี้มา โอ้ย พี่น้อง อย่าเคลียร์ออกหลายคนลูกเอ้ย แม่ก็เคลียร์นะ ป๊าดพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด มาผู้ใหญ่แต่อายุ 16 ป๊าด เบิ่งลูกชายเฮ็ดไว้ พุ้นน่ะ โอ้ย ใส่อีก พุ้นน่ะ ลูกชายเฮ็ดไว้ ป๊าด เบิ่งขาวๆนี่ มันเชื้อเห็ด โอ้ย พี่น้องเบิ่ง ตัวอีกุดวัวตือ รถเสียงรถ เบิ่งพี่น้อง หม่องเดียว มาอันก็มีหนอน ฮะ หนอนก็บ่เอาไปเด้อพี่น้อง มันหนัก ให้เพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่ล่ะ เฮ็ดจาว่าขุดกี้กิน ว้า เต็มกะต่าแล้ว หนอน ถมบัดนี้ ถม ต้องถมเพิ่น ถมเพิ่นไว้ เห็นบ่ เต็มแล้ว เบิ่งลูกชาย อุ้ย เพิ่นเอาเห็ดกองไว้ตายแม่ มาตาดีแท้ <laughs> มึงพี่น้อง สีกับใบไม้เว้ย ใบไม้กับสีเห็ด นั่นน่ะ มันเปียงพี่น้อง เคยออกก็ออกเนาะเว้ย นี่ บ่ทันพ้นยายก็เห็น ยายเคยมาจกเอาซุปี นั่นๆ ดอกน้อยๆ จังซี่ล่ะ ละเลอะอีซี่ เด้อค่ะ อุ๊ย อันนี้ก็ว่าแม่นเด้พี่น้องเบิ่ง นี่ เนี่ย เห็นบ่ ยายเคยเอาเนาะ มาเอาซุปี โอ้ เห็ดยายเคยเอาเชื้อมาถิ่มเพิ่นก็ออกเด้พี่น้อง ออก เห็นบ่พี่น้องเบิ่ง ป๊าดโธ่เบิ่ง นี่ ป๊าด พี่น้องเบิ่ง เพิ่นพ้อเห็ดฮ้องเอ้อๆอยู่ ก็ตื่นเต้นนำเด้บัดนี้ ปื๊ด พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ เพิ่นพ้อเห็ด เฮ้ย บักหล่าคือหาเห็ดเก่งแท้ ฮะ <laughs> ฮะ พุ้นน่ะ เนี่ย ป๊าด ปื๊ด จัมโบ้บ่ พุ้นน่ะ ปื๊ด บักหล่าพ้อเห็ด Peut-être ici quand même là, non? อุ้ย เบิ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ เพิ่นดี ยายสิตัดอยู่นี่ล่ะ พวกข้ามไปแล้ว แม่บอกว่าอยู่ทางนั้นน่ะมีเห็ด ไปหาเบิ่ง เคลียร์ไว้ว่าซั่น โอ้ย อันนี้สิมีหนอนแน่ เพราะว่าเพิ่นเฒ่าเนาะ ได้บ่ ได้อยู่ โอ้ย เห็ดขอนหลอนอยู่ก็เอาซะละเนาะ <laughs> ลูกเอาไว้ พี่น้อง ถือกติกาว่าเต็มกะต่าแล้วก็ยายก็สิพ้อกันคลิปใหม่จ้า ขอบคุณสุผู้สุคนพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ